สดเหรอ ค่ะ
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องพลอยมาเล่นเนาะ
ดีใจเด้ มาหาคุณนะแซ่บ แซ่บ มาหาคุณนะแซ่บ มาหาคุณ รอ ไป
มาเล่น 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 พอดีถือขาตั้งกล้องสั่น
เอาไว้ เอา ลา ลา แพง
ภาพกะสิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อ นั่นน่ะ สะออนหมากม่วงเพิ่น ป๊าด เป็นปุ่มเป็นโงน อันนี้หนองสระเด้ สะออนแต่หมากม่วง
ได้แยม คืนนี้ก็ได้นะ แยมเนาะ แยมสตรอเบอรี่ แน่ เอาบ่เงิน
แยมก็มีใส่
ก็มีเหรอวะ
แม่น้องพลอยย่างเล่นย่างหัว ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลงมาให้เบิ่ง บรรยากาศยามมื้อแลง อันนี้กกกระโดน กระโดนน้ำ นี่กกหมาก หมากที่ผู้เฒ่าเพิ่นเคี้ยว กำลังเป็นดอก กกเตี้ยๆ ต่ำๆ หนึ่ง มดบัดนี้หลายอีหลี ย่างเล่นย่างหัวนำบ้านนำซองพี่น้องเอ้ย คนบ่มีเวียก ปวดแข้งปวดขาก็เลยบ่ได้ไปไส อันนี้คือหมากหยังอันนี้ ฟัก หมากผัก ผัก เมืองไทยเขาเอิ้นอีหยังเกาะ หมากแฟง ฟักแฟง ทำแล้ว ภาพก็สิเป็นสั้นๆ แหน่จักหน่อยเด้อ เอาน้ำมาส่ง รดน้ำ แม่น้องพลอยขอจบคลิปเพียงแต่ส่ำนี้ก่อนเด้อ แม่น้องพลอยลอง ไอ้นั่น แม่น้องพลอยก็ขอจบคลิปเพียงแต่ส่ำนี้ ขอกราบคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย